เออไหนดูนมดิ ไหนดูนมแม่ดิ หืม ไม่ให้กินแล้ว ไม่ให้กินนมแม่แล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย <laughs> แล้วเปียกโซกเลยนมแม่เนี่ย ดู นมแม่เปียก อือหือ โตขนาดนี้แล้วยังกินนมแม่อีกอุ้ย เบาๆ ดูมัน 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 แม่มีนมเหรอ หืม อึ่งแม่มีนมเหรอ หืม ไหนขอดูดิไหนดูนมแม่ดิ <laughs> วันนี้กินปะ วันนี้กินเหรอ อืมรักแม่ อืม